สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ในวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ชาวชุมชนจ๊อกจอร่วมออกทำความสะอาดเก็บกวาดลำเหมืองสาธารณะ เทศบาลนครแม่สอดประชุมเตรียมงานนครแม่สอดมิดไนท์สงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เทศบาลนครแม่สอดนำรถดูดโคลนเลนออกทำความสะอาดท่อระบายน้ำ แก้ไขปัญหาท่อระบายน้ำอุดตัน เทศบาลนครแม่สอดนำรถดูดโคลนเลนออกทำความสะอาดท่อระบายน้ำ ป้องกันปัญหาท่อระบายน้ำอุดตันค่ะ ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปงละครรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างสุขาภิบาลและหน่วยบรรเทาสาธารณภัยนำรถดูดโคลนเลนลงพื้นที่บริเวณถนนชิวนาเขตเทศบาลนครแม่สอดทำการดูดโคลนเลนทรายและขยะที่อุดตันในท่อระบายน้ำพร้อมทำความสะอาดท่อระบายน้ำให้ใช้การได้ดีเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดจากปัญหาน้ำท่วมขังเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดในแต่ละปีที่ผ่านมาพบว่ามีการนำเศษขยะวัสดุสิ่งของทิ้งลงในท่อระบายน้ำทำให้เกิดปัญหาท่อระบายน้ำอุดตันและระบายน้ำขาดความคล่องตัวทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในเขตเทศบาลนครแม่สอดซึ่งคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดโดยนายเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลจึงได้มีมติลงความเห็นในการจัดซื้อรถดูดโคลนเข้ามาแก้ไขปัญหาท่อระบายน้ำอุดตันอันเนื่องมาจากเศษขยะวัสดุทรายและดินโคลน ชาวชุมชนจ๊อกจอร่วมกันออกทำความสะอาดเก็บกวาดลำเหมืองสาธารณประโยชน์ค่ะ คณะกรรมการชุมชนจ๊อกจอนำโดยนายวิชัยใจเหล็กประธานชุมชนจ๊อกจอพร้อมลูกบ้านและผู้ใหญ่หัวหน้ากลุ่มชาวกะเหรี่ยงผู้เข้ามาอาศัยในชุมชนสองแควสองและลูกบ้านชาวกะเหรี่ยงจำนวนกว่าหกสิบคนร่วมกันออกพัฒนาลำเหมืองสาธารณะในพื้นที่ชุมชนจ๊อกจอเนื่องจากปัญหาเศษวัชพืชและเศษขยะได้กีดขวางเส้นทางน้ำในลำเหมืองสาธารณะ จนทำให้เกิดมลภาวะ ก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในชุมชน ดังนั้นทางคณะกรรมการชุมชนจอกจอจึงได้มีมติความคิดเห็นตรงกัน ในการร่วมมือกันออกมาพัฒนาลำเหมืองสาธารณะ โดยร่วมกันเก็บขยะกำจัดวัชพืชในลำเหมืองสาธารณะที่กีดขวางเส้นทางน้ำเพื่อให้ลำห้วยกลับมาสวยใส เป็นแหล่งน้ำที่สวยงามของชุมชนอย่างยั่งยืนตลอดไป เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมเตรียมการจัดงานนครแม่สอดมิดไนท์สงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมเตรียมงานนครแม่สอดมิดไนท์สงกรานต์ ณ ห้องประชุมอาเซียนชั้นสอง เทศบาลนครแม่สอด โดยนายประธานเทพสารรองปลัดเทศบาล นายปราโมทจันทศรีผู้อำนวยการกองวิชาการ และเจ้าหน้าที่จากกองวิชาการและแผนงานเข้าร่วมประชุมกับทางทีม Organizer และนกแอร์ ซึ่งมีกำหนดการจัดงานขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ถนนยอดข้าว อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ในส่วนของเทศบาลนครแม่สอด เน้นการจัดเวทีหลักให้เป็นเวทีที่ร่วมสมัย และเวทีวัฒนธรรมสองแผ่นดินที่จะมีชุดการแสดงพื้นเมืองต่างๆ โดยมุ่งหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมงานถึงวันละ ห้าพัน คน ซึ่งเป็นทั้งคนในพื้นที่ต่างอำเภอและต่างจังหวัด และสิ่งที่สำคัญคือความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว โดยเทศบาลนครแม่สอดมีเป้าหมายในการจัดงานครั้งนี้ คือให้ผู้ที่ได้มาท่องเที่ยวได้เห็นถึงศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของนครแม่สอด และอยู่ภายใต้ความปลอดภัยเป็นสำคัญ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนปู่แดงจัดประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ กลุ่มงานสาธารณสุขชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดโครงการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุและประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ณ ที่ทำการชมรมผู้สูงอายุชุมชนปู่แดง เขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีนายวิชิตวรพลพิพัฒน์ประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนปู่แดงนำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุให้การต้อนรับและนำผู้สูงอายุทำการตรวจสุขภาพพร้อมวัดความดันโลหิตทำทะเบียนประวัติตรวจสุขภาพก่อนจะมีการประชุมประจำเดือนกิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์และนั่งสมาธิ นายวิชิตวรพลพิพัฒน์ประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนปู่แดงทำการชี้แจงให้ผู้สูงอายุรับทราบถึงการแจ้งข่าวสารเรื่องทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้มีความห่วงใยในเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพของผู้สูงอายุพร้อมนำออกกำลังกายในท่ากายบริหารของผู้สูงวัยหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมวันนี้เป็นการร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน เกิดอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำบนถนนสายแม่สอดถึงตากแต่โชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บค่ะ ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสายแม่สอดถึงตากฝั่งขาออกใกล้สี่แยกไฟแดงหน้าโรงแรมเซ็นทาราแม่สอดฮิลรีสอร์ทเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยที่ไหลทางข้างถนนพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีดำหมายเลขทะเบียน หนึ่ง กก เจ็ดสองหกห้า กรุงเทพมหานครจอดพลิกคว่ำอยู่ข้างถนนได้รับความเสียหายมีนายปรีชาอายุ สามสิบสอง ปีเป็นผู้ขับขี่รถคันเกิดเหตุไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อยู่ในอาการตกใจ จากการสอบสวนของตำรวจเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ขับขี่ได้ขับรถคันดังกล่าวเพื่อไปทำงานและขับมาด้วยความเร็วสูงเมื่อขับมาถึงจุดเกิดเหตุผู้ขับขี่ได้ขับรถหักหลบสุนัขที่วิ่งข้ามถนนอย่างกระทันหันจนทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำซึ่งขณะนั้นผู้ขับขี่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยจึงทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เกิดเหตุคนร้ายบุกเผาบ้านพ่อค้าชาวพม่าจำนวนสองหลังทำให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายทั้งหมดค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนบุกเข้าไปยังบ้านพักของชาวพม่าในไร่ท้ายหมู่บ้านคีรีน้อยหมู่ที่หนึ่งตำบลคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตากจึงได้นำกำลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบบ้านที่ปลูกด้วยไม้ไผ่ชั้นเดียวไม่มีบ้านเลขที่จำนวนสองหลังถูกเพลิงไหม้จากจำนวนบ้านแบบเดียวกันทั้งหมดสิบหลังคาเรือนใกล้กันยังพบรถจักรยานยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหนึ่งคันถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายทั้งคันพร้อมกับเงินสดจำนวน สามหมื่น บาทที่ซุกซ่อนไว้ในกระบอกไม้ไผ่ก็ได้ถูกเพลิงเผาผลาญไปเช่นเดียวกันซึ่งภายในบ้านที่เกิดเพลิงไหม้มีสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันจำนวนมากที่เจ้าของบ้านเตรียมไว้นำไปจำหน่ายถูกเพลิงเผาวอดไปทั้งหมดเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เก็บหลักฐานต่างๆไว้เพื่อรอการพิสูจน์จากการสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้นเล่าว่าระหว่างเกิดเหตุบ้านที่ถูกเพลิงไหม้ไม่มีผู้อาศัยออกไปทำงานนอกบ้านขณะนั้นได้พบกลุ่มคนไม่ทราบจำนวนบุกเข้ามาในไร่ก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วส่วนคนงานที่พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังอื่นๆต่างแตกตื่นวิ่งหนีกันออกมาทั้งหมดสำหรับสาเหตุนั้นตำรวจได้ตั้งประเด็นไว้ว่าน่าจะเป็นการขัดผลประโยชน์จากการขายของให้กับลูกค้าชาวพม่าที่อาศัยอยู่ละแวกนั้นหรือไม่ก็เป็นเรื่องส่วนตัว ภาครัฐและเอกชนลงพื้นที่ดูสถานที่ก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สองค่ะ นายชรินทร์ หาญสืบสายสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดตากและประธานกรรมาธิการเศรษฐกิจการพาณิชย์และอุตสาหกรรมวุฒิสภาพร้อมด้วยคณะเดินทางไปบ้านวังตะเคียนตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อดูจุดที่สร้างสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สองโดยมีคณะผู้บริหารแขวงการทางเขตหนึ่งอำเภอเมืองตากและแขวงการทางตากเขตสองอำเภอแม่สอดให้การต้อนรับและบรรยายสรุปทางนี้พื้นที่ดังกล่าวมีแม่น้ำเมยกั้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับฝั่งพม่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดเมียวดีของประเทศเมียนมาซึ่งทางรัฐบาลพม่าได้ให้ความเห็นชอบในการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สองเช่นกันโครงการก่อสร้างสะพานดังกล่าวอยู่ในแผนการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนแม่สอดและจะใช้งบประมาณในการดำเนินการประมาณ สองจุดสอง ล้านบาทจากรัฐบาลแต่ผู้ประกอบการในพื้นที่และภาครัฐเห็นว่าอีกไม่ถึงสองปีจะเข้าสู่บรรยากาศประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี ขณะที่ทางเมืองเมวดีของพม่าได้พัฒนาพื้นที่รุดหน้าไปก่อนประเทศไทยแล้ว จึงเห็นว่าควรใช้งบประมาณกลาง งบปกติ รีบดำเนินการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยพม่าโดยเร็ว ประกอบกับบริเวณพื้นที่สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่ง บริเวณบ้านริมเมย มีปัญหาแออัด พื้นที่ชุมชน การจราจรคับคั่ง ที่เต็มไปด้วยรถยนต์บรรทุกสินค้า รถนักท่องเที่ยว ราษฎรไทยพม่าข้ามไปมาบนสะพานมิตรภาพไทยพม่า และยังมีปัญหาเรื่องการขนส่งสินค้าที่ไปยังฝั่งพม่าได้ไม่เต็มที่ และสำหรับจุดที่จะสร้างสะพานมิตรภาพไทยพม่านั้น กรมทางหลวงได้ตั้งงบประมาณไว้กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และจะมีการเวนคืนพื้นที่บางส่วน หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดช่วงเวลานี้แล้วค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
တုံညာကလွဲပြီးဘာတစ်ခုမှမရှိခဲ့ရှိစဖို့ခက်ခဲငါရဲ့ပန်းနိုင်လေအခုတော့အလုံးပျက်စီးသွားပြီပဲကြိုးစားပြီးချော်ပြန်လဲငါတရှုံးနေပဲအိမ်မက်တစ်ခုလိုရွက်နေနေစေ။
မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามชมรายการพูดจาภาษาพื้นบ้านกับทางรายการอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็อีกเช่นเคยทางรายการพูดจาภาษาพื้นบ้านก็อยากจะนำคุณผู้ชมได้มาเรียนรู้ภาษาพื้นบ้านในแนวของบทสนทนา วันนี้ทางรายการมีบทสนทนาง่ายๆที่จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่านผู้ชมได้ เช่นคำว่าอตูตูตัวมาลา ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็มีความหมายว่าไปด้วยกันไหม หรือ อีกแนวก็คือว่าไปพร้อมกันไหม ในประโยคนี้ก็อีกเช่นเดียว ถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีโอกาส เมื่อได้ได้รับฟังได้รับชมแล้วคุณผู้ชมลองนำไปฝึกพูด กับเจ้าของภาษาหรือกับเพื่อนบ้านกับคนข้างเคียงดู แล้วคุณผู้ชมก็จะสามารถที่สนทนากับเจ้าของภาษาได้อย่างเข้าใจได้อย่าง ง่ายๆ คุณผู้ชมท่านใดมีโอกาสก็ลองนำไปใช้ดู ลองมาออกเสียงตามดูอีกสักครั้งหนึ่ง อาตูตูตัวมาลา อาตูตูตัวมาลา สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนหน้าเมงกลาวะ สวัสดีครับ
ประกาศเทศบาลนครแม่สอดเรื่องการระบาดของโรคไข้เลือดออก ด้วยขณะนี้มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยเฉพาะชุมชนร่วมใจ ชุมชนสองแควสอง ชุมชนร่วมแรง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ถือเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนต้องช่วยกันดูแลบุตรหลานให้ปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก ดังนั้นเทศบาลนครแม่สอดจึงได้แจ้งให้แต่ละบ้านปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนี้โดยเคร่งครัด หนึ่ง สำรวจภาชนะใส่น้ำในบ้านทุกชนิด มิให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย สอง กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทุกชนิด เมื่อพบโดยการใส่เกลือ น้ำส้มสายชู สายเคลือบ สารเคมี หรือคว่ำ เทกำจัดภาชนะนั้น มิให้มีน้ำขัง สาม กำจัดยุงตัวแก่ในบ้านโดยการฉีดสเปรย์พ่นยุงที่มีจำหน่ายในท้องตลาด ถือเป็นการป้องกันในเบื้องต้น สี่ ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกอาทิตย์เพื่อควบคุมการระบาดของโรคมิให้แพร่กระจายสู่วงกว้าง ห้า เมื่อพบมีคนในครอบครัวมีอาการไข้สูง ให้รีบนำตัวไปพบแพทย์ หรือรับการรักษาเร่งด่วน หก หากมีข้อสงสัยประการใดให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เทศบาล หรือโรงพยาบาลแม่สอดได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก เก้า เจ็ด สอง เก้า และเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ จึงได้ประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน
ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลโดยประธานชมรมศิษย์เก่านายโกวิทเครือวงศ์และผู้อำนวยการกิจจาแตงรอดขอเชิญชวนศิษย์เก่าโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลร่วมงานขันโตกณสนามโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลในวันเสาร์ที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อร่วมพบปะสังสรรค์คืนสู่เหย้าชาวศิษย์เก่าอย่างเช่นทุกปีทั้งนี้เพื่อสนับสนุนการพัฒนาการด้านการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลและการดำเนินการของชมรมในโอกาสต่างๆ โรงพยาบาลแม่สอดจัดโครงการ ฟ้าสวยตาใสที่ชายแดน ค้นหาโรคต้อกระจกและโรคต้อหิน โดยการออกหน่วยให้บริการผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไป ทั้ง ยี่สิบ ชุมชนภายในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยจะลงพื้นที่ให้บริการดังนี้ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ชุมชนมณีไพศาล ชุมชนจอกจอ ณ ศาลาวัดมณีไพศาล วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ชุมชนอินทรคีรี ชุมชนประชารักษ์ ชุมชนร่วมใจ ณ ศาลาวัดอรัญญเขต วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ชุมชนวัดหลวง ชุมชนอิสลาม ณ อาคารอเนกประสงค์ ชุมชนอิสลาม วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ชุมชนบ้านทุ่ง ชุมชนบัวคูณ ณ วัดตรีรัตนาราม วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ชุมชนร่วมใจ ชุมชนชุมพลพัฒนา ณ วัดชุมพลคีรี วันที่ ยี่สิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ชุมชนสองแควหนึ่ง และชุมชนสองแควสอง ณ ที่ทำการชุมชนสองแควหนึ่ง วันที่ หนึ่ง มีนาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ชุมชนสักทอง ชุมชนตาลเดี่ยว ณ สำนักสงฆ์สักทอง วันที่ สอง มีนาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ชุมชนดอนชัย ชุมชนปู่แดง ณ ศาลาวัดดอนชัย วันที่ แปด มีนาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ชุมชนต้นปิน ชุมชนร่วมแรง ณ ศาลาวัดบุญยวาส วันที่ เก้า มีนาคม เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ชุมชนบ้านเหนือสามัคคี ชุมชนแม่สอดวิลล่า ณ ศาลาวัดบุญยวาส โรงเรียนสรรพวิทยาคม เปิดจำหน่ายใบสมัครล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ สาม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องวิชาการ ทั้งห้องเรียนพิเศษ เอ็ม พี เอ็ม อี พี Smart และห้องเรียนทั่วไป โดยจะเริ่มเปิดเรียนทุกระดับชั้นในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ พี พี เอช เอ ดอท เอ็ม โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ ห้า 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 สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ต่อ หนึ่งศูนย์สอง ห้องวิชาการ โรงเรียนสรรพวิทยาคม ประกาศสำนักงานสรรพากรพื้นที่ตาก กำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่านสามารถยื่นแบบได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หรือยื่นแบบผ่านเว็บไซต์สรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี ดอท ที เอช ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา